Came a long way together, friends forever.
Know we gon' ride together. On these streets, we gon' walk together.
Make it to the top together, no matter the weather. Come walk with me, talk with me, walk with me. Uh. Come walk with me, talk with me, walk with me. Uh.
I-Mobile เก้าศูนย์สาม Talkie Gang
Titanium Exclusive Album จาก I-Mobile by สามารถ
พี อาร์ News ถ้าจะพูดถึงเรื่องเทคโนโลยีบนโลก สามจี แบบ i-Mobile แล้วเราก็ต้องยกให้พี่ i-Mobile เขาเลยล่ะครับ เพราะมาทั้งแบบสมาร์ทโฟนและสมาร์ทแท็บเล็ตที่เข้าถึงทุกๆช่องทางบนโลกออนไลน์กันเลยทีเดียว แถมยังง่ายและรวดเร็วขึ้นพร้อมโปรโมชั่น Unlimited SIM สามจี X แบบรายเดือนนะครับ และที่แจ๋วไปกว่านั้นนะครับ เรายังให้เพื่อนๆใช้เล่นเน็ตฟรีแบบไม่จำกัดในอีกหนึ่งรอบบิลด้วยครับ และสำหรับลูกค้านะครับที่จอง iNote Smart Tablet ระบบปฏิบัติการ Android นะครับ สองจุดสอง ซึ่งตอนนี้เขาเปิดตัวเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆท่านใดสนใจก็ติดต่อไปโดยตรงได้ที่ช็อป i-Mobile ทุกสาขาทั่วประเทศกันเลยนะครับ
The world to be is now
ขอต้อนรับเพื่อนๆชาว i-Mobile เข้าสู่เดือนมีนาคมนี้นะครับ และสำหรับเดือนนี้เรามาจุดให้กับสาขาปิ่นเกล้ากันก่อนเลย ที่สามารถพิชิตตำแหน่งคว้าชัยอันดับหนึ่งมาครอบครองเป็นผลสำเร็จ อย่ารอช้าครับ เราไปดูบรรยากาศพร้อมเคล็ดลับดีๆจากผู้จัดการคนนี้กันเลย
นอกค่ะ ตอนนี้ดูแลโปรเจกต์ของ i-Mobile ที่ออฟฟิศปิ่นเกล้าค่ะนะคะวันนี้รู้สึกดีใจมากเลยที่มีโอกาสในการที่จะแบบลงในวิดีโอ channel เพราะจริงๆแล้วก่อนหน้านี้เราดูคนอื่นเนี่ยเขามีโอกาสให้สัมภาษณ์แบบนี้ แต่ก็ลองคิดค่ะว่าวันหนึ่งมันจะเป็นโอกาสของเราบ้าง แล้ววันนี้ก็เป็นความจริงเป็นความคือฝันเหมือนฝันเป็นจริงขึ้นมานะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ทำได้เหมือนกันงั้นมาดูค่ะว่าทำไมวันเดือนนี้ถึงเป็นโอกาสของนโมนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเคล็ดลับในการทำงานได้ดีในรอบเดือนที่ผ่านมาจะเป็นเรื่องของการ follow up มากกว่า follow up ยังไงได้บ้าง อย่างเช่น สมมติว่าเราอะจะนึกก่อนว่าเราจะให้งานใคร นะคะให้งานใครไปทำบ้างอย่างเช่น leader main guy คนนี้เขาน่าจะมีงานในเรื่องของอะไรบ้าง ถ้าให้งานปุ๊บในส่วนที่สองเนี่ยก็จะมาดูว่าเราจะ เป็นส่วนหนึ่งของงานนั้นยังไง หรือว่าตามงานยังไง พอจบงานปุ๊บเราก็จะมา recheck ว่าสรุปแล้วว่างานที่ให้ไปเนี่ยเขาสามารถบรรลุเป้าหมายได้ไหมหรือมีอะไรต้องเพิ่มเติมบ้าง อย่างเงี้ยก็จะเป็นจบจบในหนึ่งเคส ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปิด day off การเตรียมการสอนหรือเป็นเรื่องของการแคมเปญ ในในในส่วนของการ ที่จะทำให้เด็กเนี่ย set pace ฉันจะจะได้ใช้หลักการประมาณนี้ค่ะ คือ follow up ตลอดนะคะ ก็เลยทำให้ทั้งออฟฟิศปิ่นเกล้าเนี่ยขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งได้ค่ะ ค่ะถ้าทุกคนใช้เคล็ดลับประมาณนี้ค่ะ คือ follow up ตลอดเนี่ย มั่นใจว่าคนของคุณเนี่ยจะพัฒนาได้ แล้วก็ออฟฟิศจะขึ้นมาเป็น number one ได้อย่างแน่นอนค่ะ
And the reason is clear, it's because.
ช่วง Gossip I-Mobile และหนุ่มคนนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ เขาคือก้องกรุณครับ ที่นอกจากจะยุ่งกับงานร้องเพลงอันเป็นที่รักแล้ว แต่เจ้าตัวก็ยังให้ความสำคัญนะครับในเรื่องของธุรกิจอีกด้วย ล่าสุดแว่วมาว่าตอนนี้กำลังปลื้มสุดๆครับ กับแท็บลอยอันใหม่นะครับ ที่เพิ่งถอยมาสดๆร้อนๆกับ i-Mobile iNote ที่นอกจากจะเป็นโทรศัพท์มือถือ สามจี แล้ว ยังติดตามข่าวสารความบันเทิงได้แบบวันต่อวันอีกด้วย ง่ายๆอย่างนี้ ล้ำเทคโนโลยีขนาดนี้ ก็ไม่ต้องแปลกใจหรอกครับ ที่ทำไมหนุ่มก้องของเราถึงกับยกนิ้วให้กันเลยทีเดียว
And the reason.
คนของบี้นะครับ ช่วยกันยกมือซ้ายขึ้นมาหน่อยครับ และนำ i-Mobile Hit หนึ่งศูนย์หนึ่ง มาวางไว้บนมือครับ ขยับทางซ้ายนิดนึงครับ ตอนนี้คลื่นหัวใจของเราก็ตรงกันแล้วนะครับ เรามาฟังเพลงนี้กันเลยดีกว่านะครับ จูนคลื่นหัวใจของบี้
เสียงหัวใจ เสียงหัวใจ ฮิตฮิตจะฮิตฮิตที่เธอ ขอแค่จูนก็เพราะว่าเธอคือคลื่นความ
i-Mobile Hit หนึ่งศูนย์หนึ่ง ของบี้ เอฟ เอ็ม Hit จอซีฮอตจาก i-Mobile by สับ
สำหรับเดือนหน้านะครับ เรามารอลุ้นพร้อมกันครับว่าใครจะเป็นไฮโรเลอร์คนต่อไป ครับ วันนี้กับผมต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ